สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบจากช่อง tasoundrevo อีกครั้งนะครับ โอ้ย ประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดกัน ในเรื่องของ การซื้อรถ 1 คันนะครับ ผมเคยพูดไปแล้ว บางครั้งผมเคยพูดไปแล้วนะ ในคลิปก่อนๆหน้านู้น บางครั้งก็อยากจะบอก FC ว่าการซื้อรถ 1 คันน่ะ 1ไปทดลองขับก่อน ทดลองขับแล้วเป็นยังไง 2รถยี่ห้อที่คุณจะซื้อต้องศึกษาปัญหาก่อน ว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นในเจนไหน นะครับ บางอย่างอย่าไปเหมารวมว่า ยี่ห้อนั้นไม่ดี ยี่ห้อนี้ไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ก็เอาง่ายๆครับ คุณก็สร้างบริษัทแล้วก็ผลิตรถเอาเองซะเลยได้ดีกว่า สร้างบริษัทขึ้นมาเลยแล้วก็ผลิตรถเอง มันก็จะตอบโจทย์คุณมากกว่า แล้วมันก็จะถูกใจคุณด้วยนะครับ ประเด็นที่3รถทุกค่ายอ่ะ บางคนดูหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง อัตราเร่งตั้งแต่0ถึง100อัตราเร่งแซง180ถึง120นะครับ ความเพี้ยนของเข็มไมล์บางคนดูขนาดนั้นเลยนะ ความเพี้ยนของเข็มไมล์โตโยต้าเพี้ยน 7% นะครับ ในช่วงความเร็วย่านความเร็วสูงๆตั้งแต่ 97 กิโลเมตร นะครับ ต่อชั่วโมงเพี้ยน 7% ตั้งแต่ความเร็วตั้งแต่133เอ้ย137จนถึงประมาณ160เพี้ยน 8% อย่างเงี้ย คือไม่มีช่องไหนทำเหมือนช่องผมหรอกครับ ช่องผมผมบอกเลย ผมวัดตั้งแต่0ถึง100 160ด้วยซ้ำแต่คลิปนั้นผมพิมพ์แค่140เป็นน่าจะเป็นคลิปแรกๆแหละมั้งที่มีการวัด0ถึง160ให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย นะครับ ผมอยากฝาก FC นะครับ อย่างน้อยก็มาดูกัน ในช่อง นะ อันไหนที่ผมพอมีรถหรือผมได้จับเอง ผมก็จะจับให้ ผมก็จะวัดให้ นะครับ อยากทำให้ทุก FC ทุกท่านดู ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ เวลา สื่อมวลชนที่มารีวิวรถอ่ะ เขาไม่ได้มารีวิวหรอกครับว่าปัญหาแต่ละปัญหาคืออะไร เขารีวิวแค่ว่ารถคันนี้สิ่งที่จะได้มาคืออะไรบ้าง อย่างเช่นเครื่องเสียง มีลำโพง 6 ตัว มี tweeter คู่หน้า มีลำโพงธรรมดาอีก 4 ตำแหน่งอะไรก็ว่ากันไป หรือบางค่ายอย่างอีซูซุมีลำโพงบนหัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เป็น surround อะไรก็ว่ากันไปแต่ถามว่า surround มันได้ใช้ไหมมันก็ไม่ได้ใช้หรอกผมว่านะ เปิดแค่จริงๆเราเปิดแค่2 channel แค่นั้นแหละครับผมพูดตรงๆเลยนะ เปิดจริงๆเปิดแค่2 channel แค่นั้นแหละก็คือซ้ายกับขวา แต่ถ้าคุณเล่น surround คุณต้องเล่น 5.1 หรือไม่ก็อะไรประมาณนั้น นะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปเน้นแต่เครื่องเสียงอย่างเดียว ผมว่ามันก็คงจะแบบ เป็นการเพิ่มทุนไปบางคนไม่ชอบเครื่องเสียงติดรถยนต์ก็ไปติดใหม่ซะอะไรเงี้ย ติดใหม่ก็สักประมาณสัก 40,000 น่าจะอยู่อะไรประมาณนี้บางคนบอกช่วงล่างไม่ดีอ่ะจะไปเสริมช่วงล่าง ก็ได้นะ เสริมช่วงล่าง อ่ะคุณบอกว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ดีอ่ะบางคนบอกว่า sub tank ดีบางคนบอกว่าแบบแกนที่มีน้ำมันมีแก๊สอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนจะชอบ เพราะว่ารถหนึ่งคันอ่ะ ถ้าบริษัทรถยนต์สามารถเซตเอาใจได้ทุกคนมันจะเป็นเรื่องดีกับตัวพวกเขา แต่ ในความเป็นไปได้ นะครับ รถ หนึ่งคันน่ะเซต มาเพื่อ ระดับกลางทั้งนั้น ส่วนใครชอบแบบไหน ก็ต้องไปแต่งกันเอาเอง ไม่ว่าจะเป็นใส่ล้อ โหลดเตี้ย ใส่โช้ค เสริมโช้คไป อย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่คนชอบครับบางคนชอบแบบนี้ฉันก็ใส่แบบนี้ บางคนไม่ชอบฉันก็ไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อย่างรถผมเนี่ยผมชอบตรงที่ว่า ล้อเดิม มีเงินซื้ออยู่แค่นี้ ฉันก็ซื้อ เวลาฉันดูแลรักษาฉันก็ดูแลรักษาเอาแค่ที่ฉันดูแลรักษาได้ นะครับ บางอย่าง เราแบบเราอยากเสริมเติมแต่งอะแต่ว่างบประมาณมันไม่มีเอาก็ต้องยอม นะครับอย่างผมเนี่ยในฝันของผมจริงๆนะผมอยากเซ็ตช่วงล่างคันนี้ใหม่ อยากเซ็ตแบบว่าให้โช้คมันหนืดนิดนึง หนืดขึ้นมาหน่อยให้แบบว่า คือไม่ต้องแบบ โยนโยน มากๆนะครับ หรือจะต้องปล่อยลมลงอีกอะไรเงี้ยแต่ถ้าปล่อยลมผมไม่ปล่อยแน่นอนครับ ผมเติม38หลังก็ยังไงก็อย่างนั้นอ่ะมันก็โดดเป็นเรื่องปกติ แต่ผมขับรถยางแข็งมาจนชิน ก็เลยไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรกับมันมาก นะครับ บางอย่างก็ต้องยอมอะครับบางอย่างก็ไม่ยอมอะ เราก็อยากเซ็ตรถในใจเราอยากใส่ล้ออย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้น แต่พอมาดูประมาณ อะไรก็ได้ขอให้มันพาเราไปถึงที่หมายนี่คือเป้าหมายแล้วครับ ไม่ต้องตรงต้องแต่งมันหรอกเครื่องทรงเครื่องเสียงอยากติดจะตาย อยากไปเสริมอย่างนี้นั่นนี่นั่น แต่พอคำนวณค่ารายจ่ายมาก็เลยแบบเออคิดดีแล้วแหละ ไม่ติดอะไร ให้มันเดิมๆไม่แหละรถ ไม่ต้องไปเสริมเติมแต่งอะไรมันเยอะ แต่ถ้าคนอยากเสริมก็เสริมไปนะครับทำแบบโอรสก็สวยดี สำหรับรีโวนะหน้ามันจะดุขึ้นนะครับ โดยเฉพาะไอ้ gen แรกอะ ดุมากหน้าดุมาก แต่ถ้าเป็นหน้าโลโก้มันทำยากครับบอกเลย มันต้องอะไรลุกนู่นนั่นนี่แล้วยิ่งเป็นตัวใหม่ยิ่งหนักเลยอะทำแบบ เสริมมามันต้องไปเปลี่ยนกระจังนงกระจังหน้าเป็นของนอกหมดนะครับ ซึ่งมันจะลงทุนสูงกว่าเดิม อ่ะ แต่ถามว่าไอ้รุ่นที่เราใช้กันเนี่ยอย่างหน้าโลโก้ตัวแรกอะ หน้าโลโก้ตัวแรกสามารถทำได้ไหมทำได้ครับ มันอยู่ที่ดีไซน์ของคนออกแบบกันชนหน้า ที่ทำแบบออฟโรดอะ ทำได้ครับ โดยเอาแบบไออ่างโบเล็กเดิมอะเอาไว้ก็ได้ แล้วก็ไปออกแบบไอตัวข้างล่างใหม่ ให้มันดูแบบ ให้มันเข้ารูปใช้คำนี้ดีกว่าให้มันเข้ารูป ก็สามารถทำได้นะครับ ในประเด็นของคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรเยอะมาก แต่ก็อยากฝากนะครับสำหรับ FC ทุกท่าน เวลาจะซื้อรถ1คันก็ขอให้ดูงบประมาณ นะครับ ดูความชอบของตัวเองแล้วก็ไปทดลองขับ ถ้ารถคันไหนทดลองขับแล้วมันโอเคสำหรับตัวเองก็ซื้อ แต่ถ้ารถคันไหนที่ทดลองขับแล้วมันไม่โอเค ก็ไม่ต้องไปซื้อมัน นะครับ ลองไปศึกษากันก่อน ปรึกษาปัญหาของแต่ละยี่ห้อของแต่ละรุ่น ซึ่งแต่ละยี่ห้อนั้นปัญหาไม่เหมือนกันแน่นอน บางรุ่นปัญหาแก้ไม่จบ บางรุ่นแก้ปัญหาแก้จบแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของช่างข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นของศูนย์บริการ ผมอยากฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระอะไรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo ครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย